สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ในหัวข้อที่ว่า ความสุขกำลังจะตกมาหาคุณ ความสุขกำลังจะตกมาที่คุณ แล้วก็มาเริ่มดูกันนะคะ Stress ความกดดัน คุณเป็นคนที่มีบาดแผลในหัวใจนะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณอะ ตั้งความหวังในเรื่อง ความรักเอาไว้ คุณเป็นคนช่างฝัน คุณตั้งความหวังในเรื่องความรักไว้อะมากมากมากอะ แบบคุณเพ้อฝันอะอยากจะได้เจ้าชาย เพ้อฝันมากไป ชีวิตของคุณน่ะ มันเจอดูถูก เจอกดดัน เจอคนกลั่นแกล้งเนี่ย มันเอาไม้แหลมๆจะทิ่มลูกโป่ง ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอคนไม่ดี เจอคนกลั่นแกล้ง เจอคนอิจฉา เจอคนกดดัน มีคนกลั่นแกล้งคุณ คุณเพ้อฝันน่ะเหมือนคุณน่ะเจอคนแกล้งมันก็เลยทำให้คุณเพ้อฝันในเรื่องความรัก แต่คุณไม่กล้าที่จะมีความรักคุณอายคุณไม่กล้า แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีเนื้อคู่นะ แล้วเนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ หน้าที่การงานดี ฐานะรวยกว่าคุณ คุณมีเนื้อคู่คนที่จะเข้ามาส่งเสริมคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จบุคคลผู้นี้เป็นเนื้อคู่คุณมาในหลายชาติในหลายภพ เป็นคนที่แบบรู้จักคุณมาหลายชาติหลายภพแล้วล่ะแล้วตัวเขาเองอ่ะ ก็มีอิสระที่จะคบกับใครก็ได้ คุณกับเขาเนี่ย เจอกันเพราะพรหมลิขิต เนี่ย เจอกันเพราะพรหมลิขิต แล้วก็ คุณน่ะ จะสมหวังในความรักจะได้ลูกสาว มีพรหมลิขิต ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิตนะเหมือนนก ออกจากกรง คุณจะสมหวัง คุณจะสมหวังในความรักที่คุณรอคอย ความรักที่คุณรอคอยอ่ะมันจะสมหวัง เพราะคนคนนี้เขา เป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติ เขารู้จักคุณมา หลายชาติหลายภพ ก่อนที่คุณจะมาเจอเขาอ่ะคุณก็ เคยอกหัก ก่อนที่คุณจะมารู้จักบุคคลผู้นี้นะ ก่อนที่คุณจะมารู้จักบุคคลผู้นี้คุณเคยอกหัก คุณเคยผิดหวัง แต่อดีต มันจะแตกต่าง อดีตเนี่ยมันจะแตกต่าง จากอนาคต ในอดีตเนี่ยคุณเคยผิดหวังในความรักนะแต่ปัจจุบันเนี้ยมีหลายคนชื่นชมคุณ มีหลายคนที่ให้ความร่วมมือกับคุณ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวยงาม แน่นอนว่าถ้าคุณทะเลาะกับคนรักนะ คุณจะได้คืนดีกัน ถ้าหากคุณทะเลาะกับแฟนนะคุณจะได้คืนดีกันแน่นอน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ คุณจะได้เจอคนที่พร้อมแบ่งปันทุกสุขกับคุณ แต่ชีวิตของคุณเนี่ยมันก็มีปัญหาหนักๆเข้ามาเยอะนะ คุณมีปัญหาชีวิต น่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินน่ะแบบว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็มีปัญหาหนักๆมาเยอะปัญหาเรื่องธุรกิจปัญหาเรื่องหนี้สินปัญหาเรื่องเงินแต่คุณก็เนี่ย จะมีครอบครัวที่ดีในอนาคต คุณกับสามีเนี่ยจะมีลูกที่น่ารักแล้วก็เป็นครอบครัวที่ดีด้วย เป็นครอบครัวที่แบบพ่อแม่ลูกเนี่ยอยู่กันมีความสุข คุณจะได้เพื่อนที่ดี คุณจะได้เพื่อนที่ดีได้สามีที่ดี ช่วงนี้เหมือนคุณมีเคราะห์นะ ช่วงนี้คุณอะดวงตกดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีคนใส่ร้ายป้ายสี มีคนกลั่นแกล้งมีคนใส่ร้ายป้ายสีให้ระวังคุณไสยมนต์ดำ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในอนาคตเนี่ยคุณอะจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะมีคนนิยมชมชอบมาก ให้ระวังการถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายป้ายสี คุณจะมีชัยชนะค่ะ คุณจะมี ชัยชนะ ที่สวยงาม คุณจะได้เพชรในมือ คุณจะได้เนื้อคู่ที่ดีนะ คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่คุณทำอยู่ ถ้าหากคุณเป็นนักเขียนนักข่าวเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักเขียนนักข่าวครูบาอาจารย์หรือเป็นนักศึกษาเนี่ยก็ถือว่า จะมีความสำเร็จมาเยือน คุณอาจจะเรียนจบปริญญาโทเรียนจบด็อกเตอร์ การงานของคุณจะก้าวหน้าคุณจะมีธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เป็น จะมีสติปัญญาได้เป็นเจ้าคนนายคน ได้เป็นเจ้าของกิจการ โอ้นี่ชัดมากเลย shop owner เนี่ย จะได้เป็นผู้บริหารจะมีกิจการส่วนตัว มีสติปัญญา มีใบปริญญาได้จบปริญญาโทปริญญาตรี เป็นผู้บริหารมีกิจการส่วนตัว คุณจะก้าวหน้ามากกว่าเพื่อน คุณจะก้าวหน้า จนคนแปลกใจ จะมีคนแปลกใจอะที่ว่าทำไมคุณถึงก้าวหน้า จะมีคนแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนอะไม่เห็นมันจะเก่งเลยทำไมเดี๋ยวนี้มันเก่ง คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ การเจ็บไข้ได้ป่วย คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระให้การคุ้มครอง คุณอาจจะเป็น สถาปนิกวิศวกรศิลปิน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ คุณจะสวยขึ้น คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานก้าวหน้าคุณจะมีเสน่ห์ จะสวยขึ้นจะหล่อขึ้น อาจจะมีคนมายืมเงินคุณนะ อาจจะมีคนแบบเดือดร้อนแล้วเข้ามาขอเงินคุณอะ ธุรกิจของคุณจะก้าวหน้านะ การค้าการทำธุรกิจของคุณเนี่ยจะก้าวหน้า คุณจะมีธุรกิจที่มั่นคง ให้ระวังเกี่ยวกับ โรคเบาหวาน โรคอ้วน มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย ให้ระวังโรคเบาหวาน โรคอ้วนที่ มีโอกาสจะเป็น มาดูสรุปกันนะคะ คุณต้องระมัดระวังเรื่องแบบผัวเมียทะเลาะกันเรื่องหนี้สิน คุณกับผัวเนี่ยจะทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องหนี้สิน สาวโสด สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่าย มีเกณฑ์แต่งงาน คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยอาจจะทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทอง ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละ ให้ระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีเกณฑ์ได้ลูกค่ะ ไพ่ใบนี้ซินแคลร์เฟนอ่ะ คุณจะได้เพื่อนที่ดีนะ คุณจะมี ตัวคุณเนี่ยจะได้นารีอุปถัมภ์เป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนที่จริงใจ เป็นคนที่คุณน่ะพึ่งพาได้ แต่คนที่ไม่ชอบคุณก็มีนะ คนที่รักคุณก็เยอะ คนที่ไม่ชอบคุณก็มี คุณมีเกณฑ์จะใช้จ่ายเงิน ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายเงินเกินตัว ใช้จ่ายเงินแบบ ไม่คิดอ่ะ ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยโดยไม่คิด บางครั้งคุณก็ ฟุ้งซ่านง่ายสับสน แต่คุณอ่ะจะมีมรดกตกทอดมีบ้าน คุณจะมีมรดกตกทอดอ่ะเป็นบ้านเป็นที่ดิน มีคนอิจฉาคุณมากเลยนะ มีคนเกลียดคุณ มีคนอิจฉาริษยาคุณ แต่คนที่จะปกป้องคุณอ่ะ มีคนที่จะปกป้องคุณ ศัตรูเนี่ยจะมาง้อขอคืนดีด้วย ศัตรูจะมาง้อขอคืนดีด้วย คนคนนี้เป็นคนที่ขี้นินทานะ คนคนนี้เป็นคนที่ขี้นินทา แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนเคยทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์ ถ้าเนื้อมันเน่า ก็ให้ตัดเนื้อมันทิ้ง ไม่งั้นมันจะลาม ถ้าเนื้อมันเป็นก้อนมะเร็ง ก็ให้ตัดก้อนมะเร็งทิ้ง ถ้าเนื้อมันเสีย ก็ให้ตัดมันทิ้ง เพราะถ้าไม่ตัดทิ้งเนี่ย มันก็จะเน่าทั้งแขน ใครก็ตามที่เป็นเพื่อนที่ดีเนี่ย sincere friend เพื่อนที่ดี คนไหนที่เป็นเพื่อนที่ดีเนี่ย ให้คุณเก็บรักษาเขาไว้ คนไหนที่เป็นเพื่อนที่ดี มีมิตรภาพที่ดี มีความจริงใจ เป็นห่วงเป็นใยคุณด้วยใจจริง แล้วก็ไม่ทอดทิ้งตอนคุณลำบาก เพื่อนที่ดีที่เขาให้ความจริงใจกับคุณ เขาพึ่งพาได้ ให้คุณเก็บรักษาเขาไว้ ความสุขจะตกมาหาคุณ เพราะว่าคุณจะมีความสุขกับคนที่คุณรัก คุณจะมีความสุขกับลูก มีความสุขกับสามี มีความสุขกับภรรยาที่แสนดี คุณจะได้ครอบครองทรัพย์สินมรดก คุณจะได้ครอบครองที่ดิน ทรัพย์สินมรดก และสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมาก คนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ย เขาทำอะไรคุณไม่ได้ ถ้าคุณเนี่ยเฉย ถ้าคุณระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังตัว ไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย บุคคลที่คิดร้ายคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่มีความสุขในชีวิต เป็นคนที่เนี่ยขี้นินทา ไม่มีความสุขในชีวิต ชอบจ้องจับผิดคนอื่น เพราะคุณสวยกว่า คุณเก่งกว่า มีคนชื่นชมคุณ มีคนรักคุณด้วยใจจริง สิ่งเนี้ยตัวเขาไม่มี เพราะตัวเขาเนี่ยไม่มีคนที่มอบความรัก มอบความจริงใจให้ เขาก็เลยเป็นคนแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ